มาอีกคลิปหนึ่งนะครับกับเป็นกระเป๋า yamaha PSR นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ไล่มาเลยครับตั้งแต่รุ่น ซีรีส์ S นะครับเป็นไปถึง SX นะครับใส่ได้ตั้งแต่ SX 900 นะครับกระเป๋าสวยๆงามๆนะครับผม ข้างในมีบุกันกระแทกหนานะครับ นี่ครับอย่างหนาเลยนะครับมีซิป2ทางนะครับผม นะครับ สวยงามครับ มีกันกระแทกนะครับ กันน้ำได้ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไปแช่นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีซิปหน้านะครับกระเป๋าหน้าไว้สำหรับเก็บของนะครับ โลโก้ Yamaha อย่างสวยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกสายหิ้วนะครับนี่ครับหิ้วอย่างนี้นะฮะหิ้ว แล้วก็มีสายสะพายครับ นะครับใส่ได้ตั้งแต่ yamaha PSR S นะครับ พวก 3,000 อะไรก็ใส่ได้นะครับ PSR 1,100 PSR รุ่น E SX 600อะไรพวกนี้ครับใส่ได้หมดนะครับ นะกระเป๋าสวยงามครับมีสีดำด้วยนะครับผม มีสีดำด้วยแล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะครับผม สีน้ำตาลตอนนี้เข้ามาใบเดียวครับใครสนใจกิ้งก้างมาได้นะครับ 065-112-5849 บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับถ่ายสดครับผม